เรื่องของสีกากอล์ฟทำให้สังคมตั้งคำถามและสงสัยว่าเรื่องนี้เป็นขบวนการหรือไม่ มหาหมี มั่นใจเธอทำคนเดียวเพราะการเชื่อมต่อพระผู้ใหญ่ เสพกามโอนเงิน มหาศาลไม่ใช่เรื่องยากแค่ยึดเจ้าคุณก็รูปแรกได้ขอ คอ หรือจะไปถึงหนึ่งร้อยวัดก็ทำได้ยันคดีนี้ ถ้าดูจากเส้นเงินมีอดีตพระผู้ใหญ่ ห้าถึงหก วัดน่าจะโดนคดีหนักเช่นเดียวกับเงินวัดที่ให้ สามจุดแปด แสนบาท ส่วนสีกากอล์ฟก็จะรับโทษหนักขั้นต่ำคุก ห้าสิบ ปีแจงวิกฤตครั้งนี้เป็นโอกาสให้มีการสังคายนาการสงฆ์อีกทั้งจะออกกฎหมายควบคุมเงินเอาผิดพระญาติโยมจะทำได้ก็ยุคนี้ เพราะในอดีตใครคิดเข้าไปยุ่งในกิจของสงฆ์ทำได้ยากจะถูกต่อต้านจากมหาเถรสมาคมและลูกศิษย์ทันที กรณีนางสาววิลาวัลย์หรือสีกากอล์ฟได้สร้างแรงสั่นสะเทือนวงการสงฆ์ครั้งใหญ่ไม่ใช่แค่ประเด็นพระที่ตกเป็นเหยื่อล้วนแต่เป็นพระผู้ใหญ่ที่มีสมณศักดิ์สูงแต่เธอยังได้เก็บภาพและคลิปวิดีโอที่เคยถ่ายเก็บไว้รวมกันกว่า แปดหมื่น ภาพซึ่งภาพดังกล่าวสามารถบ่งบอกและเชื่อมโยงความสัมพันธ์เชิงชู้สาวระหว่างสีกากอล์ฟกับพระผู้ใหญ่จากวัดดังๆและเป็นที่มาให้พระผู้ใหญ่เหล่านี้จำนนด้วยหลักฐานและต่างทยอยลาสิกขาในที่สุด ในการลาสิกขานั้นหากอดีตพระรูปใดมีเพียงประเด็นการเสพเมถุนจะมีโทษชัดในพระธรรมวินัยไม่สามารถกลับมาบวชได้เท่านั้น ขณะที่อดีตพระรูปใดหากตรวจสอบเรื่องของเส้นเงินที่โอนไปให้สีกากอล์ฟพบว่าเป็นการยักยอกเงินวัดก็จะถูกดำเนินคดีอาญาเช่นกัน ทั้งนี้จากการตรวจสอบเส้นทางการเงินของสีกากอล์ฟพบมีเงินหมุนเวียน สามร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทในรอบ สาม ปีแต่ได้มีการถอนออกไปจากบัญชีเกือบทั้งหมดคงเหลืออยู่ประมาณ แปดพัน บาทและยังพบว่าเธอมีการนำเงินบางส่วนไปเล่นพนัน ดังนั้นเมื่อพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเข้าจับกุมสีกากอล์ฟในสามข้อหาหลังพบเส้นทางการเงินของอดีตพระเทพพัชราภรณ์อดีตเจ้าอาวาสวัดชูจิตธรรมรามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโอนเงินจากบัญชีของวัดให้ สามจุดแปด แสนบาทจึงเป็นเรื่องที่สังคมรู้สึกยินดีเพราะรู้สึกว่าเธอคือมารร้ายทำลายศาสนาเหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นในวงการสงฆ์ถึงเวลาแล้วหรือยังที่สังคมจะต้องร่วมมือกันกอบกู้วิกฤตศรัทธาครั้งนี้ ดอกเตอร์ ประยุทธ์ประเทศเนารองประธานมูลนิธิกองทัพธรรมหรือที่รู้จักกันในนามมหาหมีทนายกองทัพธรรมเปรียญธรรมเจ็ดประโยค ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในทางพระปริยัติธรรมและด้านกฎหมายเป็นอย่างดีบอกว่าเรื่องของสีกากอล์ฟที่หลายคนตั้งคำถามว่ามีการทำเป็นขบวนการหรือไม่ในความเห็นส่วนตัวซึ่งมีประสบการณ์ที่เคยบวชเรียนและอยู่วัดมานานมั่นใจว่าเธอทำคนเดียวและไม่ใช่เรื่องว่าเธอเก่งกาจอะไรสามารถกวาดพระผู้ใหญ่ได้ ถ้าเราตามข่าวผู้ก่อการร้ายภาคใต้เขาจะเลือกเป้าหมายอ่อนไหวคือโรงเรียนเด็กและคนชราสีกากอล์ฟก็เหมือนกัน มองเห็นพระคือเป้าหมายอ่อนแอเป็นผู้บริสุทธิ์ที่เกิดปัญหาเพราะพ่ายแพ้ตัวเองมาเสียคนตอนแก่ทั้งที่มีความรู้แต่มาพลาดจิตใจก็เหมือนคนทั่วไปใครรักก็รักตอบสีกากอล์ฟก็มาอ้อนมาทำแบบหึงหวงเป็นเจ้าเข้าเจ้าข้องจึงไปหลงรักและก็คิดว่าเธอรักตอบผมจึงไม่เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นขบวนการ ส่วนการที่สีกากอล์ฟเลือกกลุ่มเป้าหมายแต่